รัตนไพบูลย์กิจ ทัวร์ต้องถือว่าคนนี้มาฮอตสุดๆนะครับกับชัยรุจวินัยเจริญชัยนะครับแชมป์สิงห์ออลไทยแลนด์เมโมเรียล 2022
ก็จริงๆก็ต้องดีใจอยู่แล้วครับพี่แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนภูมิใจกับตัวเองครับตัวเองทำได้แล้วอะไรจริงๆเกมในวันเกมการเล่นในวันนี้ก็เหมือนกับทุกๆวันนะครับแต่ว่า เกมพัตต์วันนี้ค่อนข้างที่จะ drop กว่าปกตินิดนึงครับเพราะว่าธงก็ยากแล้วก็ อาจจะไม่ได้ on ใกล้มากนักนะครับแล้วก็โอกาสมันก็เลยยากนิดนึงครับแล้วก็ส่วนใหญ่ on ทางลงก็ต้องส่วนใหญ่ก็พัตต์ safe เพราะว่าทาง on ทางพัตต์ทางลงก็กรีนมันไวครับถ้าไม่ลงก็เลยไกล รู้สึกว่า9หลุมหลังมันเป็นหลุมที่ค่อนข้างเข้าทางครับแล้วก็มีพาร์ 5 2หลุมด้วยครับก็มีโอกาสได้ทำเบอร์ดี้ในพาร์ 5นั้นก็จริงๆก็ต้องขอขอบคุณ สนามกอล์ฟชาเทียนไฮแลนด์นะครับแล้วก็สิงห์คอร์ปอเรชั่นแล้วก็ขอบคุณคุณแม่ครับที่ เดินทางมาด้วยกัน ประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ